สแกนได้โอ้เนื้อมะพร้าวแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะ วันละกี่ลูกพี่
สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยโอ้ นี่นะคะ อืม อืม เป็นอ่าสไตล์มะพร้าวนมสดนะคะท่านผู้ชม อืม หวานมันค่ะ อืมอืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดกล้วยกล้วยนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านเฮียอ้วนนะคะมะพร้าวน้ำหอมปั่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขายดิบขายดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ปั่นไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ขายดีมากนะคะ อ่า แล้วก็ตอนนี้มีคนละครึ่งนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้คือแบบว่าขายดีแทบทุกร้านนะคะ ที่ร้านจะมีอ่า วุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะท่านผู้ชมสามสิบห้าบาทนะคะสามถ้วยหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อันนี้ เป็นน้ำมะพร้าวใช่ไหมครับ อันนี้ผสมยัง
ตักกันแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสดมากนะคะท่านผู้ชมนะคะลูกต่อลูกนะคะ ขายดีมากนะคะ โอ้โห แก้วเท่าไหร่คะพี่ โอ้โหสามสิบนะคะ แก้วยาวมากค่ะท่านผู้ชมสามสิบบาทนะคะ โอ้ ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ อืม อืมคิว
อันนี้สองร้อยสามสิบค่ะ สองร้อยสามสิบ ก็อันนี้อีกแก้ว
สแกนได้โอ้เนื้อมะพร้าวแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อันนี้คืออะไรคะ มะพร้าวค่ะ สามห้าสามพี่ร้อยเหมือนกันค่ะ
น้ำมะพร้าวมีส่งออนไลน์ไหม น้ำมะพร้าวส่งออนไลน์ไหม ไม่ส่ง
เก็บไว้สองกระปุก
แก้วละสามสิบบาทนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวตัวนี้นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมขวดละสามสิบห้าบาทนะคะสามขวดหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีเป็นนมข้าวนะคะ
ใส่นมไหมคะพี่
นม อันนี้เป็นนมอะไรตัวเอง
อันไหนคะ
ฮะนมอะไร
อันไหนคะ
เนี่ย
น้ำนมมะพร้าวค่ะ
อ๋อน้ำนมมะพร้าวค่ะท่านผู้ชมนะคะ
มีสองแบบจ้ะอันนี้แบบธรรมดาจ้ะแล้วก็อันนี้มีบุกค่ะเป็นบุกบอลชูการ์จ้ะอร่อยนะจ๊ะ
เป็นบอลชูการ์ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แม่ค้าขายของเก่งมาก
เอายี่สิบสามสิบค่ะ สแกนไหมพี่เอายี่สิบสามสิบ
อันนี้เปิดร้านกี่โมงนะพี่ที่นี่
เปิดสามโมงครึ่งค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งนะคะถึงสองทุ่มเหรอคะ
ถึง สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งค่ะท่านผู้ชมโอ้อยู่นี่ดึกนะคะเนี่ย
ไม่สั่นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ น้ำมะพร้าวนะพี่จ้าแวะกันก่อนได้นะจ๊ะ
อืม
ใส่นมอีกแก้วนึงเรียบร้อยจ้า
โอ้ใหญ่ยาวมากค่ะท่านผู้ชมสามสิบบาทนะคะ แก้วเดียวคุ้มเลยค่ะท่านผู้ชม
ปั่นนมสดค่ะใส่นมอีกแก้วนึงขอบคุณนะคะ สแกนไหมคะ นี่จ้าสามสิบบาทจ้า
อันนี้ขายน้ำมาแล้วกี่ปีแล้วพี่
เจ็ดปี
เจ็ดปีโอ้ เจ็ดปีค่ะท่านผู้ชม ที่ประจำอยู่ตรงนี้ก็จะมีอ่าวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะพี่ไม่ได้ไม่ได้ขยับนะ ถึงสามวันค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตลาดแดงนะคะวัน
วันจันทร์กับพฤหัส
วันจันทร์พฤหัสค่ะสองที่นะคะ ปั่นเป็นสมูทตี้นะคะท่านผู้ชม เราแก้วคือแบบว่า ความเยอะนะคะ เยอะมากค่ะสามสิบบาทโคตรคุ้มนะคะ น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชม
น้ำมะพร้าวไหมจ้า
ใครที่มาเดินนะคะก็อย่าลืมแวะร้าน เฮียอ้วนนะคะร้านร้านมะพร้าวปั่นนะคะ โอเคค่ะเป็นแก้วแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ความใหญ่นะคะ สามสิบนะคะราคานี้นะคะ สามสิบใหญ่มากค่ะ
คนละกุ้งมีจ้า
ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสามสิบห้าบาทนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะ สามสิบห้าเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมเป็นพุดดิ้งมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวุ้น มะพร้าวน้ำหอมนะคะสามสิบห้าเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม
คนละกุ้งได้จ้ะพี่น้ำมะพร้าวไหมจ้า
น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนี่นะคะ วันละกี่ลูกพี่
สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยโอ้ไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมสี่ร้อยค่ะ ถ้ามีดโดนน้ำนี่เปรี้ยวไหมพี่เคล็ดลับ
เปรี้ยวครับผม
ไม่เกี่ยวนะเอาเปรี้ยวนะ
ถ้ามีดเหล็กนะแต่นี้มีดนี้ไม่เปรี้ยว
อ๋อโอเคค่ะถ้ามีดเป็นเหล็กใช่ไหมพี่อ๋อเปรี้ยวนะคะท่านผู้ชมแต่ก็คืออันนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อให้โดนก็ไม่เปรี้ยวนะพี่เนาะอันนี้เนาะ
ใช่
เนื้อนะคะแล้วก็กองทางด้านโน้นค่ะ โอ้สี่ร้อยลูกไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเข่งแบบนี้นะคะสี่ร้อยลูกต่อวันนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะแพ็กเกจนะคะ น่ารักเก๋ไก่นะคะแล้วก็จะมีไอ้ที่ระถังนะคะแบบนี้นะคะราคาแก้วนี้นะคะสามสิบบาทนะคะ โคตรเยอะค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ อืม อืม เป็นอ่าสไตล์มะพร้าวนมสดนะคะท่านผู้ชม อืม หวานมันค่ะ อืมอืม เนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะ อืมขายดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสนใจหรือว่ารับไปขายนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะพี่ เบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามหกสาม
สามหกสาม
เจ็ดห้าห้า หนึ่งเจ็ดห้าห้า
หนึ่งเจ็ดห้าห้าค่ะท่านผู้ชมนะคะใครสนใจนะคะสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ